เห็นไหมบอกแล้วว่าในที่สุดในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับทองคำทำไปทำมากับต้าน สามพันสามร้อย ไม่อยู่รอบใหม่อีกแล้ว นี่ลุ้นกันแล้วนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ยอยากให้หลุดก็ปริ่มปริมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลุ้นคืนนี้กันต่อครับว่าทองคำจะต้าน สามพันสามร้อย ดอลลาร์เข้าสู่วันที่สามทำการของสัปดาห์นี้ได้หรือไม่นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda อี เอ็น วัน ยนตรกรรมพรีเมียม เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
เห็นไหมบอกแล้วว่าในที่สุดในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับทองคำทำไปทำมากับต้าน สามพันสามร้อย ไม่อยู่รอบใหม่อีกแล้ว นี่ลุ้นกันแล้วนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ยอยากให้หลุดก็ปริ่มปริมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลุ้นคืนนี้กันต่อครับว่าทองคำจะต้าน สามพันสามร้อย ดอลลาร์เข้าสู่วันที่สามทำการของสัปดาห์นี้ได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมครับแรงเทขายของทองคำในตลาดโลกไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ลอนดอนไม่ว่าจะเป็นทั้งที่อเมริกาเนี่ยนะครับก็ยังมีแรงส่งของการขายต่อเนื่องเป็นวันที่สองติดต่อกันเพราะว่าด้วยสถานการณ์การโพสต์ของโดนัลด์ทรัมป์ก็ดีประธานาธิบดีของอเมริกาเนี่ยนะครับรวมไปถึงแนวโน้มนะครับในการที่ความตึงเครียดในการเจรจาภาษีการค้ากับขาใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกากับสหภาพยุโรปไม่ว่าจะเป็นอเมริกากับจีนไม่ว่าจะเป็นอเมริกากับประเทศใหญ่ๆอื่นๆเนี่ยถูกจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะฮะแล้วเมื่อคืนก็เลยทำให้มีการขายทองคำต่อเป็นวันที่สองเฉพาะเมื่อคืนเนี่ยนะครับ gold spot ส่งมอบทันทีตกไป ยี่สิบเก้าเหรียญเก้าสิบสี่เซนต์ต่อออนซ์นะครับหายไปเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเมื่อคืนนี้ตก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลงมาปิดจอดที่ สามพันสามร้อยสอง สิบ เซนต์ต่อออนซ์เห็นไหม ขาดอีกสองเหรียญสิบเซนต์หลุด สามพันสามร้อย ก็แสดงว่า ก็ยังว่าแกร่งๆอยู่นะฮะแต่ว่านั่นคือสองวันที่ทำให้ราคา gold spot นั้นตกกันถึง หกสิบเหรียญหกสิบเซนต์ต่อออนซ์หรือหายไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ปริ่มๆนะฮะในขณะเดียวกัน Gold Future นะครับ Gold Future ของนิวยอร์กสหรัฐนั้นก็เทเหมือนกันนะฮะลงมาถึง สามสิบเอ็ดเหรียญห้าสิบเซนต์เลยครับแล้วก็หายไปถึงประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดเท่าไหร่รู้ไหม สามพันสามร้อยสี่สิบ เซนต์ต่อออนซ์นี่ถ้าไม่เกรงใจนี่สงสัยหลุดไปนานแล้วนะฮะก็ถือว่าตกสองวันสำหรับ Gold Future หกสิบห้าเหรียญสี่สิบเซนต์สองวันนี้หายไปถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคืนที่ถามว่าทำไมนักลงทุนก็ยังรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจต่อเดิมนะฮะก็เนื่องจากว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โพสต์อีกแล้ว นะ แกโพสต์ว่านาทีนี้เนี่ยแกรู้สึกพอใจอย่างสุดๆพอใจสุดซอยเลยนะ ว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยยกโทรศัพท์มานะครับจะติดต่อขอนัดวันเจรจาภาษีและการค้าอย่างรวดเร็วเลยโอ้โหแสดงว่านาทีนี้กลุ่ม อี ยู ทำงานไวจริงๆนะซึ่งผิดและแตกต่างจากก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงนะครับซึ่งอาการที่ออกตัวเร็วและกระตือรือร้นอยากจะคุยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะถูกฉุดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์เสร็จแล้วก็ต่อด้วยวันอังคารตามเวลาในอเมริกาเห็นไหมฮะวันจันทร์เนี่ยนะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์แกก็โพสต์เองเลยนะครับว่าเนี่ยประธานสหภาพนะประธานคณะกรรมการกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่า อี ซี เนี่ยนะฮะยกหูโทรศัพท์มานะครับบอกว่าเดี๋ยวจะรีบไปเจรจาเร็วขึ้นให้มันเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นแต่ขอเวลาเลื่อนเส้นตายไปเป็นเก้ากรกฎาคมได้ไหมอ่ะทรัมป์ก็ตอบสนองนะฮะว่าอ่ะให้ไปถึงเก้ากรกฎาคมนะฮะกับการที่จะเก็บภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับกลุ่ม อี ยู เสร็จแล้วเมื่อคืนเนี่ยนะครับโอ้คณะทำงานเจรจาก็ติดต่อ โทรศัพท์มาทันทีเลยว่าขอนัดวันเลยได้ไหมอ่าฮะอย่างนี้ทรัมป์ก็เลยโพสต์เลย ทีนี้การโพสต์แบบนี้และอาการของการที่จะรีบจบเรื่องของภาษีเนี่ยนะครับย่อมเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือกลางก็แล้วแต่อันนี้น่าจับตามองนะฮะเพราะว่าถ้าตอนนี้คือคุยจบไปแล้วเนี่ยก็คือสหราชอาณาจักรดีลแรกส่วนคุยที่แบบเป็นดีลบรรลือโลกแต่ยังไม่จบไม่ลงตัวไม่รู้จะไปยังไงต่อก็คือกับจีนถูกไหมฮะเสร็จแล้วเนี่ยที่เขากำลังคาดการอยู่ตรงนี้ก็คือสหภาพยุโรปซึ่งให้เวลาถึงเก้ากรกฎาคมนะฮะในเอเชียเองนี่นะครับเห็นบอกว่าสัปดาห์นี้จะมีจนถึงนาทีนี้กลางสัปดาห์แล้วก็ยังไม่มีอะไรออกมาเลยนะฮะดังนั้นถ้าหากว่าขาใหญ่ๆจบดีลกันได้เนี่ยนะครับราคาทองคำก็อาจจะอยู่ในช่วงของการปรับราคาลงต่อเนื่องก็เป็นไปได้นะครับแต่จากที่ดูอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าโอ้ แรงรับแรงต้านแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเรียกจะเลือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมันไม่ลงสะต่ำ สามพันสามร้อย สำหรับรอบนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าลงต่ำอีกก็แสดงว่าเห็นชัดเลยนะว่าการฝ่า สามพันสามร้อย เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยขณะที่ฝ่า สามพันห้าร้อย เนี่ยยากแหละนะฮะเพราะว่าเคยขึ้นไปฝ่าแล้วปรากฏว่าครั้งเดียวแล้วจอดแล้วถอยลงมาเนื่องจากว่าวันที่ สิบสอง พฤษภาคมก็มีการเจรจากันระหว่างจีนกับอเมริกาที่ต่างฝ่ายต่างลดภาษีไปฝั่งละ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นเขาก็บอกว่าให้ผลเท่าไหร่รู้ไหมก็เก้าสิบวันเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ละดีลเนี่ยมันจะมีเก้าสิบวันทั้งนั้นรวมถึงดีลที่ทั่วโลกจะต้องยอมรับด้วยนะครับว่าเวลานั้นเหลือไม่มากแล้วนะฮะแปดกรกฎาคมจะเป็นวันที่จบเก้าสิบวันที่ตอนนี้ลงมาเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทั่วโลกกับภาษีต่างตอบแทนนั้นเรื่องนี้ก็น่าจับตามองกันต่อไปนะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องราวของราคาทองคำนั้นจะเป็นยังไงกันต่อนะครับถามท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะ ครบห้าเดือนแรกท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยดีขึ้นเท่าเดิมหรือว่าแย่ลง แต่คิดว่าดีขึ้นก็พิมพ์ดีขึ้นนะถ้าคิดว่าเท่าเดิมก็พิมพ์เท่าเดิมถ้าคิดว่าแย่ลงก็พิมพ์แย่ลงแล้วส่งมานะครับดูนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เป็นยังไงนะฮะ